สวัสดีค่ะ อ๋อม อรรคพันธ์เจอกับขวัญอุสามณีครั้งแรกในละครเจ้าสาวสลาตัน ทั้งรักทั้งแค้นประชันกันเข้มข้นเลยแหละค่ะ
อ๋อม อรรคพันธ์มาพร้อมมาดนักธุรกิจผู้มีปมในความรักในละครเรื่องใหม่เจ้าสาวสลาตัน กับบทชานนท์ชายหนุ่มผู้อ่อนโยนกลับกลายเป็นคนเคียดแค้นชิงชังเพราะแผลใจที่ถูกคนรักทอดทิ้ง อ๋อมบอกว่าบทนี้ท้าทายฝีมือการแสดงสุดๆ แฟนๆจะได้เห็นการประชันฝีมือสุดเข้มข้นระหว่างอ๋อม อรรคพันธ์และขวัญอุสามณี และที่สำคัญจะได้เห็นหนุ่มคนนี้ปลอมตัวหลากหลายบุคลิกน่าดูค่ะ
ต้องมีปลอมตัวแบบว่าเป็นเอ่อเป็นขอทานก็มีเป็นแบบว่าชาวประมงอยู่ริมทะเลก็มีแรกๆก็มีมีความสุขดีนะคือเป็นนักธุรกิจแล้วก็เหมือนกับว่ากำลังจะแต่งงานใช่ไหมครับชีวิต happy แต่พอวันแต่งงานเนี่ยเจ้าสาวหายตัวไปแล้วเราก็คิดว่าเจ้าสาวเนี่ยไปหาชู้มีชู้หอบเอาสินสอดไปด้วย นั่นก็คือทำให้เหมือนกับว่าชีวิตพลิกเลยพอหลังจากที่รู้ข่าวนั้นปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นแบบว่าคนตึงเครียดไม่เอาใครอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยครับมันก็คือจุดพลิกของตัวชานนท์เป็นเรื่องแรกด้วยนะครับที่ร่วมงานกับน้องขวัญแล้วก็ทางกันตนาก็ก็ดีใจครับแล้วก็ต้องขอบคุณที่ที่เลือกให้ผมเล่นบทนี้ฝากติดตามนะครับกับละครเรื่องเจ้าสาวสลาตันนะครับ
ติดตามความรักท่ามกลางปมแค้นในเจ้าสาวสลาตัน เริ่มตอนแรกจันทร์ที่ สิบสาม มกราคมนี้หลังข่าวภาคค่ำค่ะ